สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นช่องคามาโดะคันจิโร่254นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเล่น3รูบิก3x3นะครับ ซึ่งเรามาเริ่มเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมต้องมั่วลูกให้เสร็จก่อนนะครับผมต้องมั่วลูกนะครับ มั่วขนาดนี้จะพอแล้วนะครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็คือ เราจะต้องรู้จัก ชิ้นส่วนของรูบิกกันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดสีอันนี้ซึ่งก็คือ center นะครับ ซึ่งไอตัวสีเหลืองอันนี้จะมีชื่อว่า edge ครับ หรือจะเป็นเส้นส่วนขอบนะครับ แล้วก็ไอตรงชิ้นนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่นะครับ ก็คือเป็นมุมนั่นเองครับ เป็นมุมของรูบิกนะครับ มาครับ เรามาเริ่มวิธีแก้กันเลยนะครับ ซึ่งวิธีแรกของ การแก้ก็คือเราก็ต้องเอา edge ทั้งหมดที่เป็นสีขาวมาล้อมด้วยสีเหลืองนะครับ เราทำให้ดูนะครับ เราต้องทำเป็นรูปได้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ต้องนะครับ เราต้องดูที่ตรงนี้ว่าสีขาวกับที่อยู่สีเหลือง มาดูติดกับสีอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ติดกับสีแดงซึ่งเราต้องหันไปทางสีแดงครับ ซึ่งเราจะโดนอย่างนี้ซึ่งเราก็หันลงไปครับ แล้วก็หันลงไปที่สีขาวนะครับ เราทำอย่างนี้กับทุกมุมเลยนะครับ มาครับเราทำนะครับ นี่นะครับผมทำไปที่อันนี้แล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการเก็บหน้าสีขาวของกับชั้นแรกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็น center ของ ตรงนี้จะเป็น center ของสีอันนี้สีส้มนะครับ ไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง เราต้องดูว่าเป็นมุมอันไหนที่เป็นสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มนะครับ ซึ่งผมดูแล้วมุมนี้นะครับ เราต้องหมุน ขวาขึ้น บนไปทางซ้าย ขวาลง แล้วก็ บนไปทางขวาครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้อีกทุกมุมเลยนะครับ มาครับ ถ้าผมไปเร็วก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะได้ชั้นแรกพร้อมกับหน้าขาวที่เต็มนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อมาก็คือการทำชั้นที่2นะครับ เราก็ ชั้นเราคล้ายๆกับชั้นแรกนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็คือเป็นสีแดงใช่ไหมครับ อันนี้สีเขียวใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ต้องหาเป็นเอทของสองสีนี้นะครับซึ่งอ่ะหาเจอแล้วนะครับ มุมนี้นะครับ ซึ่งเราต้องหาไอ้ตัวที่ อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆ สีอยู่ข้างบนนะครับ มาหาให้ตรง center นั้นครับ แล้วเราก็ต้องหันไปอีกทางนึงนะครับ กับที่เราต้องการทำสีนะครับ ซึ่งเราก็ทำ ถ้ามันอยู่ทางขวา เราก็ต้องทำขวาขึ้น วนไปทางซ้ายขวาลงแล้วก็ วนไปทางขวานะครับ ถ้าเราวนไป ทางซ้ายก็ต้องทำขวาคือซ้ายขึ้นวนไปทางขวาซ้ายลง แล้วก็ ไปวนไปทางซ้ายครับ ซึ่งถ้าสีที่ผมทำตอนนี้ก็คือสีแดงกับสีเขียวนะครับ ซึ่งผมต้องทำทางผมต้องทำด้านซ้าย ซึ่งผมก็ต้องทำนะครับ ขวาขึ้น ไม่ใช่ซ้ายขึ้นบนนะครับ ซ้ายขึ้นบนไปทางขวา ขวา ซ้ายลงแล้วก็บนไปทางซ้ายนะครับ ซึ่งเราก็ทำอย่างนี้กับอีสีแดงนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นด้านขวาครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำให้ครบทุกมุมนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ตัวอย่างเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องห่วงหรอกครับว่ามันจะทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเราก็ทำเอาอันอื่นมาแทนตรงนี้เราก็ทำใหม่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาอันนี้เข้ามาแทนนะครับตอนชิ้นนี้ก็ได้หลุดออกมาแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องทำต่อนะครับ กับอีกอันหนึ่ง มาครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปชั้นที่2นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะอยู่กันที่ขั้นตอนที่ เราต้องเก็บครอสสีเหลืองนะครับ มากเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีอันที่คงที่อยู่แล้วเราก็ปล่อยมันไปเลยนะครับไอ้สองอันนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดูซิว่าขอบอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งขอบอยู่อันนี้ กับอันนี้นะครับเห็นนะครับ ซึ่งขั้นตอนของผมก็คือ อันนี้นะครับ แล้วก็ หันลงมานะครับหันหน้ามาทางขวานะครับ แล้วก็ทำเซ็กซี่ หรือวัตถุที่ทุกคนต้องทำก็คือ sexy move ครับ ซึ่งก็คือขวาขึ้น วนไปทาง ซ้ายขวาลง แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่เข้าที่อีก เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะเข้าที่นะครับ อันนี้ครับผมก็เข้าที่แล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไป ซึ่งก็คือขั้นตอนการ เก็บหน้าสีเหลืองให้เต็มนะครับ ซึ่งสูตรของเราก็คือ ขวาขึ้น วนไปทางซ้าย ขวาลง วนไปทางซ้าย ขึ้น ขึ้น ขวาขึ้นหนึ่งที แล้วก็ วนไปทางซ้ายสองที แล้วก็ลงนะครับ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะทำได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราทำได้ ถ้าเรากว่าจะเหลือมันจะเต็มนะคะ มันจะมีรูปปลาอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าเราต้องทำทางไหนนะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องหมุนทางมุมนี้นะครับ แล้วเราเอาสีเหลืองมุมนี้เข้าหาตัวนะครับ ซึ่งมันจะเรียงเป็นอย่างนี้นะครับโอเคนะครับทำเลยครับ มานะครับ เราได้หน้าเหลืองที่เต็มแล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บ ขอบนะครับ การเก็บมุมนั่นเองนะครับ ซึ่งสูตรของเราก็คือ ขวาลง หน้าไปทางขวา ขวาลง หลังสองที ขวาขึ้น หน้าทวนเข็ม ขวาลง หลังสองที แล้วก็ขึ้นนะครับ ซึ่ง มันจะมีอยู่ด้านที่มันตรงนะครับ แต่ว่าที่เหลือเราก็ต้องทำซึ่งเราก็ต้องเอาหน้านี้ไว้ข้างหลังเลยนะครับ ซึ่งเอาไว้หันอย่างนี้เราต้องเอาหน้านี้เข้าหาตัวนะครับ มาทำกันครับ นี่นะครับ เราจะได้เป็นวิธีขั้นตอนมุมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็อย่างนี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนสูตรของขั้นตอนนี้ก็คือ หน้าตามเข็มสองทีหน้าสองที บนไปทางขวานะครับ แล้วก็ซ้ายลง ขวาลง แล้วก็หน้าสองที แล้วก็ซ้ายขึ้นขวาขึ้น บนไปทางขวาแล้วก็หน้าสองทีครับ ซึ่งเราจะได้เป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ครับจะมี เราก็ทำอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูที่มันจะเสร็จสิ้นนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำ ถ้าไอตรงนี้มันตรงอ่ะอันนี้แสดงว่าเราใกล้เสร็จแล้ว แต่หรือถ้าตรงนี้ไม่ตรงแสดงว่าเราต้องทำต่อแล้วครับ ถ้าอันนี้มันตรงแล้วแสดงว่าเราใกล้เสร็จแล้วครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถแก้รูบิก3คูณ3ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ เราจะสามารถแก้ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันเป็นอันนี้นะครับ ถ้ามันเป็นลายสลับกันอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็แค่หมุนตรงนี้นะครับ หมุนให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็แค่ใช้ตรงกลางขึ้นสองทีแล้วก็ วนทางขวานะครับอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถแก้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวิธีแก้3คูณ3อย่างนี้มันก็อาจจะง่ายนะคะ แต่เราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ